สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องแม่น้อยผ้ารวย มนทการผ้ารวย เซียนซาอุพาโชค มื้อนี้ก็มาไปตามแนวทางรัฐบาลของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ รัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2565 เนาะค่ะ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้แนวทางตัวใดมาฝากพี่น้องเอฟซีเฮา เฮาก็มาไปเบิ่งไปติดตามนำกันเนาะค่ะ ก็เป็นน่าเสียดายเนาะค่ะ เมื่อวานนี้รัฐบาลของอาจารย์เซียนซาอุ เพิ่นให้เลขติดบนไว้ 3 กับ 5 เนาะค่ะ เพิ่นให้เลขติดบนไว้ 3 กับ 5 มันก็ไปเข้าทั้ง 3 ทั้ง 5 อีหลีเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี ถ้าพี่น้องเอฟซีได้เบิ่งคลิปของแม่น้อยพารวยก็สิเห็นเนาะค่ะ ว่าอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นให้ อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นให้เด่นไว้ มันก็ไปเข้าเลขติดบน เลขเด่นก็เข้า 4 เป็นเลขล่างเนาะค่ะ แต่ว่าเลขติดบนของเพิ่นน่ะเข้าเทิงสองตัว เข้าเทิง 3 เทิง 5 มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามนำกันเนาะค่ะ ว่าอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้เด่นมาตัวใด แล้วก็สิจับคู่ให้ตัวใด เพิ่นก็เน้นมั่นใจเลขล่าง 92 แล้วก็มั่นใจ 92 91 92 เนาะค่ะ 2 มาแต่ว่า 9 มันผัดบ่มานำซะเนาะค่ะ มันผัดไปเป็น 4 ซะ อาจารย์เพิ่นก็บ่จับ 4 ใส่เนาะ คันจับ 4 ใส่นี่ก็สิโป้งเลยละ เลขสองตัวล่างเมื่อวานนี้ เอา มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามแนวทางของอาจารย์เซียนซาอุเฮาใหม่วันที่ 1 กันยายนนี้เนาะค่ะ ว่าอาจารย์เฮาสิได้ตัวใดมาฝากพี่น้องเอฟซีเฮา เฮาก็มาฟังนำกัน เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมกันกับแอดเด้อพี่น้องเอฟซีก็ได้ สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนซาอุ
เอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะ
ว่าแม่น
ติดตามกันเนาะ สบายดีกันทุกผู้ทุกคนบ่เนาะ เลขก็ออกไปผ่านไปแล้วเนาะ โอ้ คิดฮอดคิดถึงกันบ่เนาะ นี่เนาะ นี่ก็นั่งเลขนี่เป็นเช้านี่เด้นี่ นั่งเลขนี่
เก่งเลข
นั่งกันนี่เลขนี่เด้อ นี่แหละเขาชี้ทางที่สุดดอกม่วน
<laughs> นั่งเก่งเลขแต่เมื่อคืนนี่จนว่าได้หลับได้นอน ตื่นยามมื้อเช้ามายังมาต่ออีกบ่
อีกยามมื้อเช้าได้ถึงงานคลินิกมาต่ออีกนี่ เห็นเขาก็แล้วนี่ ลงมาเลยก็ได้ข่าวเรื่องสิมาสิมากะ ว่ามันก็ผิดหวังยังก็คือว่าน่ะมีเขามีออกเนาะ ยังดอกเรียกเรียกกับเขาเยอะ
แมน
เขาว่านี่เขาเลข บอกเลขติดบนบอก
เลขติดบนเขาสะ
เรียกเราไป เลขกับติดซีเนาะ
แมน
40ติดอยู่เลขเด็กนั่นน่ะ เลขเด่นติด ยังก็เลขติดบนก็ติด เอาผ่านไปผ่านไปว่าเป็นยังเอาไม้ก็ได้ มาเอาไม้
เอาไม่เมื่อวันที่
หมดมานี่แหละ
1
เอาเกิดตั้งกันได้ตั้งเสียงดีแล้วมันเสียงหายก่อนเนาะ
แมน
วันที่ 1 กันยายนนี่ก็69 65นี่ก็ เด่น 3 9
เด่น 3 6 9
ฟังกันครับเลย FC 369นี่69นั่นให้ FC ก็เป็นตัวรวดนั่นละ มาเก้าก็เอา3สั่นนั่นละ มันมาแล้วละเงินน่ะเลขติดบน2 3 4 3หกก็มีแล้วเอา2กับ4ไปประกบมันบ่ เลขติดบน2 3 4 2 3 4เลขติดบนบ่หลุดหรอก FC บ่หลุด
เลขติดบน
เลขเด่นเท่านี้
2 3 4
เลขเด่นงวดนี้สิติดทั้งบนทั้งล่างเด้อ FC เด้อเลขเด่นเด้อ
งวดนี้เห็นบ่
เลขเด่นจะมา ทั้งมาทั้งบนทั้งล่างเด้องวดนี้ พิจารณาเด้อ FC จะถือบอกไว้ก่อน2ตัวบน 3 6 3 7 4 6 4 7
เดี๋ยวอย่าฟ้าวไปเร็วอย่าฟ้าวไปเร็วมันจดว่าท่าน
3 6 3 7 4 7
สองตัวบน
เอากระซี่ตัวเนาะกระซับ3 7
ตัวใดก็เอาไหม
3 6 7
3 6 3 7
4 6 4 7
4 6 4 7
นี่เป็นเลขบนเด้อเป็นเลขบน
สองตัวบนเนาะ
บน 4 6 7 3 6 3 7นี่ละ3 อีกจน
โอ้ยเสียง
มีสุดละเลขสาม ตัวแรกมา
เสียงเสียง
หาศูนย์เอา5 3 4
ฮะ ฮะ
5 3
เสียงเสียงเสียง <laughs> เอาไหมมันได้ยินบ่ถนัด สามตัว
ตัวบน5 3 7
5 3 7
3 7 0 7 4
0 7 4
4 7 5
4 7 5
4 0 8 6
0 8 6
0 6 8 6
ฟังแอดสิทวนเด้อมันถือกบ่เพราะว่าเสียงมันบ่อันนี้ เสียงมันขาดขาด 5 3 7 0 7 4
เค
4 7 5
เค
0 8 6แม่นบ่
0 4แมน0 4 6 0 8 0 4 6
บาดนี้046บ่
4 6นั่นละ
046
สุด
โอ้หาชุดหาคู่หาหาง บัดนี้สองตัวล่างบ่บัดนี้
ทีนี้เขียน5 0 4 4 5นี่ก็ตัวบนมีระเน้น นักๆขึ้นละเนี่ย เลยก่อนเลยก็ต้องตรงนี้ละ
074กับ
57
457
57 0 4 4 7 5และ14อาจจะได้เด้อ8
47
5ก็ใส่ได้ เอาสองตัวล่าง
สองตัวล่าง คันย่ามสิเอาดีก็เปลี่ยนโลดละโทรศัพท์ก็ได้เสียง
สองตัว
ค่ะ
4 9 7 9 8 0
49อ๋อ
7 9
49 79
8
80
เลขสี่เด้อ สามสูตรเด้อ
ไว้แคนๆ ตัวนี้
ไว้นี่แหละ สำคัญกับ 9 กับ 79 นี่แหละ นี่ 9 กับ 79 เด้อ ไม่ตัวรอง
เน้น 49
49 79
เน้น 49 79
เออ มันก็
ก็ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่มาให้แนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลวันที่ 1 กันยายน 2565 อัดคลิปมื้อนี้กะเสียงอึกอึกอักอัก เอฟซีเฮาก็สิหนหวยอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย คันสิเอาดียามใดจักว่ามันเป็นอีหยัง เป็นโลด ยามใดก็ยามนั่น ก็ฟังแอดทวนตัวเลขให้ฟังเอาเนาะค่ะ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเว้าน่ะ มันสงสัยสิบ่ได้แล้วล่ะ มันขาดขาด มันติดติดขัดขัด เลขเด่น อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นให้เด่นมากะ 3 6 9 เลขติดบนกะ 2 3 4 สองตัวล่างกะ 36 37 โทษค่ะ สองตัวบน 36 37 46 47 สามตัว 537 074 475 086 046 สองตัวล่าง มีอยู่สามคู่สามหางพี่น้อง แล้วก็อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็เน้นให้พร้อม สิมีอยู่ 49 79 80 เพิ่นเน้นให้ก็ 49 กับ 79 เนาะค่ะ เอฟซีมักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะ ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้น ทางช่องเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด้อค่ะ ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทาง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดา พี่น้องเอฟซีเฮากะมักกะจั่งค่อยจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวย มนทการพารวย เซียนซาอุพาโชคนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีแต่ความสุขความเจริญ ความสมหวัง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจคิดสมดังใจปรารถนาสุขคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ